สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบันทึกรายงานยื่นแจ้งผู้ประกันตนที่ยังไม่เคยมีบัตรประกันสังคม แบบสปส.1-03 นะครับ ให้ไปที่เงินเดือนนะครับ ไปที่รายงานติดต่อข้างนอกนะครับ คลิกไปที่แบบยื่นรายการภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย ภงด1นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เปลี่ยนเดือนเป็น 02/2558 นะครับ ระบุวันที่จ่ายเงินเป็นวันที่ 28/02/2558 นะครับ ระบุวันนำส่งเป็นวันที่ 07/03/2558 นะครับ คลิกโอเคครับ ก็จะได้รูปใบแบบภงด1นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนั้น Escape ออกนะครับ Cancel ครับ ไปที่ใบแนบภงด1นะครับ ไปที่ระบุวันที่จ่ายเงินเดือนนะครับ เป็น 28/02/2558 นะครับ ระบุวันนำส่งที่ 07/03/2558 นะครับ เลือกเดือนปีที่พิมพ์รายงานให้เป็น 02/2558 นะครับ คลิกโอเคครับ ก็จะได้ใบแนบภงด1นะครับ กด Close ออกนะครับ Cancel ครับ บันทึกเสร็จเรียบร้อยเพียงเท่านี้นะครับ